โอเค สวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิม แต่วันนี้เรามาต่อกันดีกว่ากับ Hyaku Shiki สีทองอลาม ใครด่านไหนดีวะ ได้อันนี้ขอแรกดีกว่า เนื่องจากว่ามันเป็นหุ่นฟัน
クワトロバジーナ百式。
อีคิมือ เอ้าเด็ดเหรอเออลืมมันช้า ไม่ที่ผมเลือกด่านแรกอะเพราะว่ามันเหมาะกับหุ่นฟันแล้วเผื่อเรามีโอกาสไปเจอด่านลับด้วย มันจะมีเป็นนะบอสลับบอสพิเศษ The Strike Freedom
して来られるのか。援護はするが、自分の身は自分で守れ。
อากุโน ยิงไม่โดนเป้าหนึ่ง เกมนี้มันไม่เหมือน Extreme vs Extreme vs สามารถปล่อยค้างได้ เคบาซูก้า เคบาซูก้า ใน Battle Operation 2 เรียกเคบาซูก้ากันนะฮะ ตัวนี้มีเคาน์เตอร์ แต่ไม่มีประโยชน์สำหรับตัวพวกนี้ แล้วก็มี Rider Kick ด้วย
あと少しだ。気を抜くな。各モビルスーツはメガバズーカランチャーの河川上に近づ
เออเฮ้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 ออย่าอย่าไม่ดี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  <laughs> อุ้ย มันไม่กันนะ เฮ้ย มันเคาน์เตอร์อย่างเดียว
なんとしても。
เนี่ยแหละ เวลาเล่น Hyaku Shiki มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ฮัตเชอร์ อาบูโร เนี่ยแหละ Hyaku Shiki
我々の勝ちだ。
เนี่ยแหละ Hyaku Shiki เล่นแบบเนี้ยแหละ มันมี combo ง่าย อุ้ย เดี๋ยวนะ X ฮึบ ปากแค่เนี้ยหนึ่ง combo หรือ หนึ่งอุ้ย ฟันได้ก่อน หนึ่ง สอง ไอ้เว้น แล้วก็ยิง แบบนี้ก็ได้ damage พอๆกัน
各モビルスーツはメガバズーカランチャーの河川上に近づくな。
ไม่โดน เวยเลย อุ้ย ฮาเลลูยา ทำไมทำแบบนี้
あと少しだ。
อุ้ย เบอร์ชิล
うまくいくとは限らん。
ตายไวนะเนี่ย มีโอกาสไม่ได้เจอนะเนี่ย ด่านลับเนี่ย
万死に値する。
วาชิฮาไกซึรุ มาก ดาบเรากับดาบมันไวพอๆกัน มาก ไม่โดน นี่เบอร์ซิลใช้เจนเวอร์เนีย ไม่พูดกับตัวเอง
すまない。君に救われた。
เออชาภาคเซต้าคนดีเนาะ น่าจะดี
機体どうした？エウーゴのものではないな。
<laughs> อัมโล เห็นให้ยินใช่ไหมมันพูดอยู่
メガバズーカランチャーの
ยิง
よし、あと何機だ。
มึงเล่นยิงไปสกายเลย แต่ก็ช่วยกูได้เยอะ อุ้ย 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 <laughs> ไอเพน ไอเพนอะไก่ ทำไมทำแบบนี้ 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 เป็นลูกน้องกูแท้ๆ
正面。
ปัง ไรเดอร์คิก <laughs> ชาคิกอะแหละ มันเรื่องชาคิกอะแหละ
一気に撃破。モビルスーツはメガバズーカランチャーの
ไม่ไง เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้ ไม่ได้ มุมนี้ไม่ได้ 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 มุมนี้ละ ได้ ยิง
モビルスーツの性能の違いが戦力の決定的差ではないということを教えてやる。
เอานี่ไปด้วย ต้องฆ่านี่ไปด้วย
敵が見える。
รู้สึกคะแนนมันต้องเกิน300,000นะ
そこ。不運だ。
เติบเปิบเปิบปัง ตายอีกแล้วอ่ะ เวรแล้วไง
修正だな。
แค่สอง เราเอารูปตั้งบาซูก้าก็แล้วกัน 100,000
ただ
มีโอกาส มีโอกาส
世界を誤った方向に持っていきたくないだけだ。
ขั้นแรกบินสูงๆเลย เราต้องเล่นกันแทงทิ้งก่อน
モビルスーツはメガバズーカランチャーの仮戦場に
โดน ผ่าน ชอบแบบนี้มากกว่า มันดูเท่กว่า ไป พอๆกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมีปัญหาตอนไซโคกันดั้ม เชื่อปะ
気を抜くな。
อิเล็กโชฟูเบอร์เนียล อิกิมัส เซเพเลียนเนาะ ตัวนี้ชื่อเซเพเลียน กันดั้ม เซเพเลียน แต่คนเรียก GP01 แม้แต่ใน Battle Operation ก็เรียก GP01 ยิง อัดหน้า โง่ อันนี้โง่เอง คือเมื่อกี้ที่จริงอ่ะมันไล่มันฟันเราทิ้งเลยก็ได้นะเว้ยแต่มันไม่ฟัน
我々の勝ちだ。
ตัวนี้มี repair ให้เล่นนะ
なかなかやる。
ตัวนี้มี repair mode ให้เล่น
私が前へ出る。ついてこい。
จีอองอ่ะแบบเหมือนจีอองก็คือจะมีชิ้นส่วนหายไปเออจีอองยังไม่ได้เล่นเลยนี่หว่า ก็ว่าอยู่อย่าระเบิดกู อุ้ยโอ้โห อุ้ยแรงแรง มันระเบิดเป็นลูกซองแล้วไง อืม ถนอมกระสุนถนอมกระสุน
あと何機だ。戦闘レベル
เออว่ะไม่ได้ใช้ค่าเคาน์เตอร์เลยอ่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวใช้กับดูโอ ดูโอ อุ้ยอุ้ย เออ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เท่านั้นยิง ไม่โง่ด้วยไปเหอะ เออเออ จะไปไหน อือหือ รอดตัวไปกู เออเมื่อกี้น่าจะเคาน์เตอร์ จะไปไหน อุ้ยไม่เขา แม่งเอ้ย อุ้ย กดผิดกดผิดกดผิดเฮ้ยลงมาดิให้เคาน์เตอร์หน่อย มานี่ เนี่ยมันยิงอย่างเดียวอ่ะมึงเป็นสาย มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ นี่ไง repair ละไม่ได้ละไม่ได้ละอันนี้เล่นไม่ได้ละ อันนี้เล่นไม่ได้ละถ้าเป็นแบบเนี้ย
モビルスーツはメガバズーカランチャーの合戦場に近づくな。
มันมาให้เคาน์เตอร์ตอนเป็น repair เนี่ยปัญหา
すまない。
ไม่น่าจะได้เห็นด่านพิเศษแล้ววะ เฮ้ยมีรถ อ่ะโยใครด้วย อืมถีบไป ไม่เขาเข้ามาไอ้นั่นได้ไหมอะฟันกูสักแอะหนึ่งอะ เฮ้ยตัวนี้ขอ เนี่ยอยากให้มีใครเคาน์เตอร์อะ แบบอยากเคาน์เตอร์คนเหมือนกัน คือรู้ว่ามีเคาน์เตอร์แต่ว่าไม่เคยกดถูกจังหวะพูดง่าย
邪魔するやつは許さないと言ったはずだ。
ๆเออจังหวะนี้แหละให้เมกาแคนนอน ฮือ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 ไม่เอาแบบนี้สิเพื่อน
私も神聖だな。覚悟の無理。ここで悲しむわけには。
อุ้ยคือมันน่าจะกันไอ้นั่นได้อะ ทำเหมือน Star Wars ไง
これが何になるというのだ。
เออ เออมันกันได้เพราะว่าอยากรู้อะเฮ้ยถ้ากันได้นี่เท่เลยนะแบบ ไอ้ท่าพุ่งเนี่ย ไม่ได้ถอยเลยกูถอยเลยกู มันกันไม่ได้
メガバズーカランチャーの合戦場に近づくな。
ไม่คิดว่าแบบ เห็นใช่ไหมคือเมื่อกี้กดเอาปุ๊บมันฟาดมาปุ๊บกูเข้ารีแพร์ทันที
に食べる方法を知る。
เอ้ย มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้น
ただ
เพราะเราได้ EX มาหนึ่งด่าน
世界を誤った方向に持っていきたくないだけだ。
อันนี้ต้องให้มันช่วยวะ อุ้ยอุ้ย เฮ้อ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 ไม่เอาเว้ยกูไม่เล่นกับนิวเคลียร์กูไม่เล่นกับนิวไอเวน ไอพวกแผนเยอะสองตัว ยิง เฮ้อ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 
力ずくで落とせる相手ではないぞ。
これ以上進行させるわけにはいかないわ。
ถือว่าสบายสบายไอเวนนี่
させるか。
อุ้ยไม่ทัน รู้สึกเครียด ถือแล้วโยนเลยก็แล้วกันนะ ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันเป็นสายดาบเนาะเพราะว่ามัน อู้เหลือหนึ่งอีกแล้ว รีแพลหมด3รอบติด อย่ายิงไว้ เฮีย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 นี่อันนี้ไม่ดีละไม่ดีละไม่ดีไม่ดีไม่ดี แบบนี้ไม่ดี เออ เห็นใช่ไหมนิวเคลียร์ผ่านหน้าไปเลยเมื่อกี้เนี้ย save ตัวเองให้รอดเป็นรอดดีไม่น่าจะได้ไปกันแล้วล่ะ ใช่ ไม่ต้องสนใจเลยยิงไปเลยโดนไม่โดนช่างมัน มันเป็นแค่ gadget เสริมที่มาโหลดไฟอยู่ ไอเด็กนี่ชิปเฮยแซกอย่าเล่นแบบนี้แกเป็นลูกน้องฉัน นี่อุ๊ยอย่าอย่าอย่ากล้าชักดาบเลยเหรอ ไม่ตายว่ะ ย่าว่าไป Hyaku Shiki นี่เลือดน้อยนะรู้สึกตีแป๊บเดียวก็ไอ้นั่นแล้วไม่รู้ว่าเลือดน้อยหรือเกาะมันมาหรือว่าโดนตีบ่อย
戦いの歴史は繰り返させません。
เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง
気持ちさせます。
ชิปเป่งละ อ้าวโดนใครวะโดนเทิร์นเอ็ก เอ้ยเทิร์นเอ อุ้ย อุ้ย เออ กูมีรีแฮบอันนี้ไม่ต้องสนใจเพราะโยนละอันนี้โยนเต็มที่ละ เฮ้ยทำไมกดไม่ติด
月光町を呼ぶんじゃない。
เรียบร้อยเข้ารีแพร์เข้ารีแพร์4รอบติดแล้วนะเว้ย เรียบร้อยตาย เล่นยากเล่นยากถ้าเจอกับเทิร์นเอแล้วเราโยนแบบเนี้ย หวังว่าจะโดนตัวหลังไม่โดนเลย นี่อะไรใช้หมดอะอะไรนะเล่นตัวเนี้ย อุ้ยไม่โดนด้วย ทำไมฟาดไม่โดนวะ
戦いの歴史は繰り返させません。
โดนไม่โดนช่างมันยิงอย่างเดียว เอาโดนว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยวีนเฮ้ย เมื่อกี้ได้เห็นฉากเคาน์เตอร์แน่ๆถ้าเกิดว่าไอ้เทิร์นเอ็กไม่เข้ามาเผือกอะ กดเคาน์เตอร์ไม่ทัน ไปไหน เฮ้ย เร็วไป ไอ้ช้าไปมันมาช้าไป อู้ยไอ้เบนี่ มาเราจะไม่โยนละเราจะได้จบเกม สายชาร์จหลุดเฉยๆไม่ช่างมันบัตรอะไรเยอะอยู่ <laughs> เราแสดงกันให้เห็นเลยนะว่าอัดกันตอนตี 3เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยได้เคาน์เตอร์แล้วเหรอรีบหลุด นี่ไง นี่ไงได้เคาน์เตอร์เว้ยจบจบโอเคผ่านแล้ว <laughs> เกมเพลย์ครบ <laughs> เตะขึ้นบนเลยโอเคได้ไม่ต้องโยนละ
戦いの歴史は
เราจะไม่กดปุ่มเคาน์เตอร์เล่นแล้วนะฮะเราจะกดเมื่อเราเห็นสมควร <laughs> มันก็ควรเป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย คือถ้าเรามีปุ่ม slow อ่ะคือเรามีแต่เรากดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ทั้งบน อย่ามาเผือกได้ไหม นี่คือหุ่นของศึกของหุ่นสายดาบเทิร์นเอเทิร์น ไฮยากุไอวิน เราอยู่ในพื้นที่เหมือนจำกัดอะ เอ้ยกดผิด <laughs> เอาแล้วไงกู ถ้าพี่อาร์มตายเราจะไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าเราตายมีปัญหาเพราะเราจะไม่ได้เข้า repair เพราะถ้าเราไม่ได้เข้า repair ปัญหาคือเราจะไม่มีไอ้นั้นให้เล่น จะพูดไปพูดมาก็มีโอกาสเข้าไอ้นั่นได้อยู่นะ อ้าวมึงชาร์จกูยิงบ้าง <laughs> อย่ายิงเอ็กเซียกู นี่นี่นี่รู้ล่วงหน้าเป็นนิวไทยเว้ย
戦いの意志を生む源だ。お前は人を
จะทำอะไรอะคาเมลคาเมลทำอะไรคาเมลฮะ เล่นอะไรไม่เล่นมาเล่นกับกู อุ้ย เอานี่ก่อนเลยแล้วกันไฮเมก้ายิง โอเคแตก พร้อมกันเลยสองคน
ここまでだろう、俗物。
อย่าทำอะไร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  ฮามานโดนเราฟันแล้วทิ้งนะถ้าจำไม่ผิดอะในเรื่องอะ อุ้ย เอ็กเซียถอยเอ็กเซียเอ็กเซีย ยิงดักแม่งเลยเรียบร้อยดูดิมีโอกาสได้ไหม ไม่มีโอกาสสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม